สัจธรรมต้องหุบปากเงียบ คำสอนท่านฮวงโป ตอนที่หนึ่งร้อยสาม หน้าสามสิบแปด ข้อความมีดังนี้ เมื่อเป็นดังนั้น ถ้าเธอเพียงแต่มีความเข้าใจ ซึมซาบต่อจิตอย่างหุบปากเงียบ ไม่ต้องพูดอะไรเท่านั้น เธอก็ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแสวงหาธรรมใดๆเลย เพราะเมื่อทำได้ดังนั้น จิตนั่นแหละคือธรรมนั้น ท่านฮวงโปกล่าวในทำนองว่า สัจธรรมที่แท้จริงคือจิตหนึ่ง หรือความว่างสุญญตานั้น ไม่จำเป็นต้องเที่ยวแสวงหาจากที่ไหนๆ หรือจากธรรมใดๆ เช่นจากธรรมที่เป็นคำพูดของผู้อื่น จากธรรมที่มีอยู่ในตำราต่างๆ จากธรรมที่เป็นความจำ สัญญาในสมอง จากธรรมที่เป็นความคิดเอาด้วย